เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 12:10 น.ศบคเผยไทยป่วยโควิด -19 เพิ่ม 6 รายกลับจากอียิปต์ 4 ราย ซาอุดิอาระเบีย 2 ราย รวมสะสม 3,304 ราย ยังรักษาตัวอีก 135 ราย เร่งนำคนไทยในต่างแดนกลับบ้านต่อเนื่อง 12:23 น.พลเอกประวิตรมั่นใจ2ม็อบไม่ปะทะกัน สั่งเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเข้มงวด ขณะปัดตอบส่งผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐชิงผู้ว่ากทม 12:34 น.สิระเตือนบอสอยู่วิทยาไม่มาแจงกรรมาธิการการกฎหมายเกิน2ครั้งจะออกคำสั่งเรียกดำเนินคดีเผยตำรวจเตรียมตั้งข้อหาเพิ่มปมพบสารเสพติด 12:41 น.ปิยบุตรจี้กรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญรับข้อเรียกร้องของนักศึกษายืนยันสถานการณ์ปัจจุบันเป็นไปได้ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ล่าสุด 12:56 น.หอการค้าเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการไตรมาส 2 ลดลงแตะ 46.4 เหตุโควิด -19 ยอดขายลดเชื่อผ่านจุดต่ำสุดแล้ว เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup